ดราม่าร้อนระอุ พลอยเฌอมาลย์ติดโควิด สิบเก้า พลอยเฌอมาลย์ติดโควิดโดยไม่แสดงอาการ จากไทม์ไลน์ที่พลอยชี้แจงพบว่าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน บินไปเกาะสมุยและพักที่นั่นหนึ่งคืน ก่อนจะนั่งเรือไปเกาะพะงันและอยู่ที่เกาะพะงันจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม จึงบินกลับกรุงเทพระหว่างที่อยู่เกาะสมุยและเกาะพะงัน ดาราสาวย้ายโรงแรมรวม สาม ครั้งไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ หลายแห่ง เช่น จุดชมวิว ชายหาด ท่าเรือชาวประมง ตลาด ร้านอาหาร บีชคลับ และออกไปพบเพื่อนๆ เมื่อกลับมาถึงกรุงเทพ พลอยไปตรวจโควิด เพื่อจะได้กลับมาทำงาน พบว่าติดเชื้อจึงเข้ารับรักษาตัวทันทีเป็นโรงแรมที่ปรับให้เป็นหอผู้ป่วยโควิดเฉพาะกิจสำหรับผู้ที่มีอาการน้อยหรือไม่รุนแรง ก่อนไปเที่ยวสมุยและพะงัน พลอยเคยถูกจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงมาก่อน เนื่องจากไปร่วมปาร์ตี้ที่ภูเก็ตเมื่อวันที่ สาม เมษายน ซึ่งมีผู้ติดเชื้อไปงานนี้ด้วย พลอยกักตัวครบ สิบสี่ วัน และตรวจโควิด สาม ครั้ง ผลเป็นลบ เมื่อผลออกในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พลอยก็บินไปสมุยเลยมีคนจำนวนมากเข้าไปให้กำลังใจสาวพลอยใน ไอ จี แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนเข้าไปตั้งคำถามว่าดาราบอกให้ประชาชนอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อ แต่กลับเป็นดาราเองที่ตลอดเที่ยวไม่หยุดเห็นแก่ตัวขาดความรับผิดชอบต่อสังคม ทำให้พลอยปิดคอมเมนต์ในโพสต์นี้ไป แต่การตั้งคำถามเกี่ยวกับพลอยในโซเชียลมีเดียยังคงมีอยู่ หลายคนมองว่าเคสของพลอยก็ไม่ต่างอะไรกับเคสดีเจมะตูมแถมพอติดเชื้อก็มีที่รักษาทันที ดังนั้นแทนที่จะให้กำลังใจพลอยไปให้กำลังใจชาวบ้านหรือพ่อค้าแม่ค้าบนเกาะที่ต้องได้รับผลกระทบดีกว่า โดยมีคนสังเกตว่าช่วงที่พลอยไปเที่ยวสมุยพะงันนั้น เธอไม่ได้โพสต์รูปเลย แต่เมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน พลอยโพสต์รูปที่ตลาดผลไม้เพื่อรีวิวเสื้อผ้าพร้อมติดแฮชแท็กเที่ยวทิพย์ซึ่งแปลว่าไม่ได้เที่ยวจริง แต่เมื่อมาดูไทม์ไลน์พบว่าวันนั้นพลอยอยู่ที่พะงัน ทำให้หลายคนข้องใจว่าไปเที่ยวจริง แต่ทำไมบอกว่าเที่ยวทิพย์ นอกจากนี้ยังมีคนโพสต์คำสั่งจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกสี่ ว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนเป็นต้นไป คนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง รวมถึงกรุงเทพจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน แล้วทำไมพลอยไม่กักตัว แต่กลับเดินทางไปพะงันต่อพลอยไปถึงสมุยวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ไปพะงันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน แต่ในอีกมุมก็มีคนมองว่าพลอยก็แค่ใช้ชีวิตของเธอ เหมือนที่คนทั่วไปพยายามใช้ชีวิตในสถานการณ์เช่นนี้ การที่คนคนหนึ่งไปใช้ชีวิตแล้วติดโควิดไม่ควรถูกประณามว่าเห็นแก่ตัว แต่บางคนก็มองว่าพะงันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ได้เพราะนักท่องเที่ยว ถ้าไม่มีคนไปเที่ยว คนบนเกาะก็ไม่มีรายได้ การที่พลอยไปเที่ยวก็เป็นการสร้างรายได้ให้คนที่นั่น และคนที่ไปเที่ยวก็ไม่ได้มีแต่ดารา ถ้าคนทั่วไปติดเชื้อคงไม่มีดราม่า แต่พอเป็นดารากลับเกิดดราม่าขึ้นทันที อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ